เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่าง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสภาพดี ราคาคุ้มๆนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ อันนี้สวยหรูเลย Nissan Cefiro ครับอดีตรถผู้บริหารสวยงามมากๆ ภายในก็สวยเช่นกันครับ ตัดลายไม้เบาะหนังสภาพดี แผงประตูสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุดนะครับ ห้องโดยสารสะอาด สวยๆครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าเกียร์ออโต้ สีสันเงาฉ่ำทั้งคันเลยทีเดียว เครื่องยนต์สะอาดครับอัตราเร่งดีเยี่ยมเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มนวล smooth ทุกเกียร์ แอร์เย็นฉ่ำประตูระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเลขไมล์เพียงแสนแปดเท่านั้นเอง ไปขับใช้งานนะครับคุ้มๆภาษีพรบไม่ขาด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับเป็นรถบ้านครับไม่ใช่รถประมูลอัตราเร่งดีพร้อมใช้งานได้ทันทีเลย พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการนะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจด้วยครับสวัสดีครับ